สวัสดีครับเพื่อนๆ เนี่ยเช้านี้มาดู ปักเบ็ดไว้เมื่อวานครับผม ที่ปักเบ็ดไว้เมื่อวานแล้วก็มาดูว่าจะลุ้นว่าจะได้ไหมปลา ตกลงได้ปลาช่อนนะครับผมได้ปลาช่อนดำช่อนชัยอ่ะ สองตัวครับผม ที่ปักไว้ที่สวนยางนะครับผมที่ในบ่อ นี่ครับผมมาดูเลยครับผม นี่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  นี่ปักไว้มุมนี้แต่ว่าผมเอาถอดเบ็ดมาแล้วนะครับผม กลัวมันจะหลุดเลยดึงขึ้นไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้ นี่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  นี่ครับผม นี่ ตัวใหญ่นะครับผม เป็นช่อนดำนะครับผม ตัวใหญ่อยู่ แล้วก็ได้สองตัวครับผม มันจะหลุดแล้วเมื่อกี้ดึงขึ้นมานี่ตัวนี้ใหญ่อยู่ นี่ ตัวนี้ใหญ่นะครับผม นี่นี่นี่ มันเป็นช่อนดำนะครับผม นี่ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวใหญ่มากเลยประมาณโลกว่าครับ ประมาณหนึ่งกิโลครับผม นี่เป็น ภาคใต้ก็เยอะช่อนดำหรือว่าช่อนชัยนะครับผม ไม่ใช่ช่อนขาวนะ นี่ครับผม เกือบหลุดแล้วผมมาดู นี่ ดูครับความใหญ่ ใหญ่อยู่ ประมาณกี่โลได้โลกว่าประมาณโลกว่า นี่ ดูครับ ใหญ่ไหม ใหญ่นะครับได้สองตัวครับผม เบ็ด ปักไว้สี่ ได้สองแล้วก็ หายไปหนึ่งสงสัยปลาตัวมันพาไปเบ็ดมันหายไปหนึ่งตา หาแล้วหาไม่เจอไม่รู้หายไปไหนปลาพาไปเสียแล้ว นี่ครับ เบ็ดสี่ตาก็ได้สองตัวครับผม ตัวประมาณโลนิดๆโลกว่าโลสองโลสามเลย นี่ครับ คลิปต่อจากเมื่อวานผมลงคลิปเมื่อวานว่ามาลุ้นกันตอนเช้า นี่ครับติด อยู่ที่ตรงนี้ครับ บ่อนี้ครับยี่สิบกว่าปีแล้วบ่อที่สวนยาง เบ็ดมัน นี่ครับ สองตัวสองตัวก็ประมาณรวมๆก็สองกิโลได้ครับผม แต่ว่ามันเป็นช่อนดำหมดเลยนะครับผมนี่บ้านภาคใต้ก็เยอะช่อนเชยนะ สองตัวนี้ก็ประมาณสองกิโล นี่ ใหญ่ไหมครับ นี่ครับรอลุ้นก็ได้สองตัวครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับผม